เดี๋ยวข้าจะให้เองดูดนมนม ส่วนเองก็เอาจุจูมาให้ข้าดูซะ
หวัดดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Second Piece กันแล้วนะก็หายกันไปนานเลยสำหรับเกมนี้นะแต่ว่าวันนี้มีการอัปเดตที่น่าสนใจมาก็คือหมัด Okarun นะฮะซึ่งมันจะเป็นหมัดใหม่เข้ามาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมัด Okarun เกมนี้จะเป็นยังไงแล้วก็ใครที่อยากได้โค้ดนะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์แล้วก็ปักหมุดไว้ให้นะฮะแต่ก่อนที่เข้ามารับชมนะผมมีร้านมาแนะนำครับ dzeedshop ร้านขายไอดีไก่ตัน Roblox แถมยังมีบริการกด game pass ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits Anime Vanguard All Star Tower Defense แล้วก็เกมฟิตนะฮะมีบริการรับเติม Robux บอกเลยว่าเติมเร็วปลอดภัย100%สต็อกแน่นนะครับใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันดีกว่าวิธีการทำหมัด Okarun ครับผมวิธีแรกครับให้เราเนี่ยเข้าเกมมาครับแล้วก็รอเกิด5นาทีนะครับแล้วก็รอเซิร์ฟไปเลย5นาทีนะครับมันจะมีบอสยาเกะเทโบเกิดนะครับนี่ฮะพอยาเกะเทโบเกิดเนี่ยมันจะเกิดมาอยู่เกาะนี้นะครับนี่ ซึ่งมันจะเป็นเกาะอุโมงค์นะครับวิธีการมาก็คือให้เรามาที่จุด teleport นะครับแล้วก็ให้เราเลือกไปที่ช่องคำว่าอีเวนต์นะครับแล้วก็ teleport มาที่นี่ หลังจากที่เรามาแล้วนะครับนะยาเกะเทโบเนี่ยมันจะเกิดทุก5นาทีนะครับเราก็แค่รอมันเกิดนะครับพอมันเกิดแล้วเราก็สามารถสู้กับยาเกะได้เลยเดี๋ยวเรามารอกันว่ายาเกะจะเกิดหน้าตาเป็นแบบไหนนะคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมครับมันไม่ใช่บอสยาเกะว่ะมันเป็นบอส Okarun นะครับนี่ฮะซึ่งหน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับนี่วิธีการได้หมัด Okarun นะครับคือให้เราเนี่ยทำการตี Okarun นะครับที่มันเกิดทุก5นาทีมีโอกาสที่มันจะ drop สิ่งนี้ พอมัน drop สิ่งนี้เราก็กินได้เลยครับนะพอเรากินแล้วเนี่ยมันจะเป็นหมัดแล้วครับคุณผู้ชมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังจะเป็นยังไงครับสำหรับหมัด Okarun แล้วก็บอสเนี่ยพลังมันจะเป็นยังไงมาดูกันครับมาฮะผมจะลองสู้กับบอสดูนะครับมันไม่ขโมยกล้วยเพราะมันไม่ใช่ยายเก๋นะครับยายเก๋ไม่ออกมาก็ลุยเลยฮะมาครับดูซิว่าจะได้หรือเปล่า โหโหโห นี่ฮะ คือมันตีผมทีเดียววูบเลยนะครับเอาใหม่เอาใหม่นี่ผมจะลองสู้กับมันใหม่นะครับนี่ ดูพลังมันครับดูพลังมันครับมันจะพุ่งมาหาเราครับผมนี่ฮะ skill ที่หนึ่งครับเป็นการพุ่งครับผมมาฮะผมจะลองสู้กับมันจนกว่ามันจะตายดูซิว่าจะ drop ให้ผมหรือเปล่านี่ จะ drop ไม่ drop มาดูกันนะฮะ โอ้โห โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่คือพลังของบอสนะครับไอ้เย้ยนะ ดีนะไม่ใช่อีเก๋นะมันขโมยกล้วยผมแน่นะครับนี่ฟันเข้าไปฟันเข้าไปครับเจอปู่แล้วเกนไซหน่อยโอ้โหนะไม่ได้โอกาสหายใจเลยนะครับอย่างนี้ต้องใช้หมัดโกโจช่วยครับมาฮะมูเกนครับมูเกนครับมาครับ นี่อัคคีของปู่ครับฟันเข้าไปครับนี่ฮะเป็นไงจะรอดไหม มันจะรอดไหมมันจะรอดไหมอีกนิดเดียวครับอีกนิดเดียวครับนิดเดียวกูตายก่อนครับ แม่สมก็เป็นบอส Okarun นะครับมาฮะอีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่งผมน่าจะได้เลยนะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยได้ไหมไม่ได้ครับผม นะแต่ตอนที่เราตีเนี่ยมันก็ได้ชาร์จด้วยนะครับนะซึ่งเวลาได้เนี่ยโอกาสน่าจะอยู่ที่ 1% นะคุณผู้ชมผมไม่แน่ใจว่าโอกาส drop เท่าไหร่ พอเราได้แล้วเราก็เช็คกระเป๋าดูเลยครับว่าเราได้หรือเปล่านะครับนะ เราก็เช็คดูแล้วครับแล้วก็พิมพ์หาก็ได้นะครับมันจะชื่อว่าเทโบหรือว่าโทโบนี่แหละนะครับนะซึ่งผมก็น่าจะเกลือนะครับอ่ะ โอเคเวลพุ่งปูดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหมัดจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมพลังหมัดของ Okarun ครับผมเอาละครับก็ตอนนี้ก็ได้หมัด Okarun มาแล้วนะครับนี่ฮะซึ่งมันจะเป็นออร่าสีแดงแบบนี้เลยโอ้โห น่าเกรงขามครับผมแล้วก็เวลาที่เราตั้งท่าเนี่ยมันจะย่อตัวครับผมนี่ฮะนะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูการต่อยกันดีกว่านี่ ต่อยเป็นกล่อง hitbox เลยครับนี่ฮะ ซึ่งดูจาก hitbox ก็น่าจะประมาณกล่องนี้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูท่าต่อยกันดีกว่านี่เวลาการวิ่งครับ เย็ดเคการต่อยฮึบ การต่อยก็ไม่แน่ใจว่า damage เท่าไหร่เดี๋ยวผมขออัพ stun ก่อนนะครับอัพ stack ก่อนนะครับนี่ฮะเอาสัก 1,500 ครับผมนี่ มาดูกันนะฮะ stack พันแค่ 1,500 เนี่ยจะแรงหรือเปล่านี่3อุ้ยเดี๋ยวกู มองผิดหรือเปล่า 30,000เหรอ 30,000นึกว่า 300,000 300,000หรือ 30,000 33,358 นี่คือ skill ที่1นะครับ ถ้าเคลือบฮาคินี่น่าจะแรงขึ้นนะครับอ่ะลองเคลือบฮาคิก่อนปึ๊บ 41,600 อุ้ย แรงนะครับแล้วก็ skill แรกเรามาดูกันเลยดีกว่า นี่เป็นการชาร์จแล้วก็พุ่งครับผมพุ่งผ่านตัวคู่ต่อสู้ไปเลยครับนี่ฮะ โอ้ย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 เดี๋ยวนะ cooldown โคตรเร็วนะฮะ cooldown เร็วมากนี่ skill ที่1ครับเฮ้ยแล้วตอนที่เราโจมตีมันมีแสงสีเหลืองด้วย เนี่ยเมื่อกี้มองไม่ทันครับผมอ่ะ skill ที่2เป็นการตัดนับการระบาดแบบนี้เลยนะครับนี่ แถม cooldown มันไวด้วยนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะท่าที่2นี่ damage ก็มองไม่ทันนับ damage น่าจะอยู่ที่ 20,000 กว่านะครับอ่ะมาดูกันใหม่ครับปึ๊บ 285,000 เลยเหรออุ้ยแรงนะครับอ่ะท่าที่1ท่าที่1ดูไม่ทันแฮะ damage น่าจะอยู่ที่ 120,000นะครับโอ้โหใช้ได้ครับนี่คืออัพ stat ประมาณ 1,500 นะคุณผู้ชมนะแล้วก็ท่าที่3ครับ โอ้ยเป็นการหมุนเป็นพายุครับแล้วก็สามารถเคลื่อนที่ได้ด้วยนะครับแล้วดู hitbox ครับเมื่อกี้เห็นกล่อง hitbox ไหม <laughs> นะฮะ มันมีกล่อง hitbox ได้คุณผู้ชมนะฮะ ความใหญ่ความกว้างครับโอ้โหแล้วหมดตี้ หมดตี้ฮะเนี่ยนี่คือ skill 3 skill 4มีหรือเปล่า ไม่มีครับคุณผู้ชม ไม่มีครับ skill ที่4ไม่มี skill 5ไม่มี ก็มีทั้งหมด3 skill นะครับเดี๋ยวผมจะตีบอสดูแล้วกันนะครับว่าจะสู้บอสได้หรือเปล่านะคุณผู้ชมนะฮะไอ้บอสที่มันเกิดที่เราสามารถเสกได้นะครับมาดูกันเลยว่าจะเก่งขนาดไหนนะครับ แต่ผมว่ามันเท่ดีนะมันเป็นสีแดงไงนะครับ ตัวที่โหดๆหน่อยก็น่าจะเป็นสุกุนะเอาสุกุนะแล้วกันนะ โอเคมายังครับสุกุนะไม่เกิดมาเอาตัวอื่นแล้วกันนะ แม่ผมคิดว่ามันน่าจะสู้กับโจโฉได้แต่ว่าโจโฉมันก็เถื่อนเกินไปครับ มาดูกันว่าจะสู้โจโฉได้หรือเปล่าครับ skill ที่หนึ่งครับพุ่ง พุ่งครับเนี่ยพุ่งไปโดนหนึ่งทีครับโอ้ skill สอง skill สาม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โคตรแรงครับโคตรแรง skill สองปึ๊บ วิ่งแรง เป็นอมตะด้วยนะผู้ชมตอนเราใช้นะครับโอ้โหดูดิ เฮียบอสโจโฉแม่งตายเลยนะครับ เนี่ยผมชอบความที่มันมีออร่าเนี่ยครับมันก็เลยเท่ครับผมและแถมเป็นสีแดงด้วยโอคารุนด้วยนะครับนี่ ก็พลังของมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับพลังหมัดโอคารุนนะครับแต่เสียดายนะน่าจะมีท่าที่4เนาะ มีแค่3 skill เองนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวพลังที่พิเศษที่แอดมินให้ผมมาก็คือผ้าโพกหัวสีเหลืองมันสามารถตัดเวลาได้นะครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้อีกแต่ที่แน่ๆครับมันสามารถใช้ artifact ของทุกพลังเนี่ยอยู่ใน artifact เดียวครับเนี่ยไอ้ผ้าโพกหัวนะครับแต่ว่าไม่สามารถหาได้แอดมินให้ผมมานะครับนี่ King Crimson นะครับเนี่ย มันจะเป็นการทำอะไรไม่รู้ครับไอตอนที่มันตัดเวลาแต่ว่ามันใช้พลัง artifact ได้ทุกอันเลยนะครับ โชคอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่นี่หมดเลยนะครับนี่ก็คือพลังที่แอดมินให้มานะครับเอาละครับก็หมัดโอคารุนก็เป็นประมาณนี้เลยก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า